สุกแล้วเนาะนึ่งข้าวอยู่ ตื่นสายค่ะ ตื่นสายนึ่งข้าวอยู่ มือหนึ่งก็จับโทรศัพท์นะคะชุบแป้งทอด แต่คุณทัศนีก็ชอบแบบที่ว่าคั่วปรุงรสนัวๆ ไม่ต้องใส่แป้งทอดน้ำตาลนิดนึง น้ำตาลอยู่ไหนเนาะเดี๋ยวเอาน้ำตาลมานิดนึง ผักกุ้งโอ้ครีเอเตอร์จำเป็นเครื่องก็ไม่พร้อมก็จะประมาณนี้เลยจ้ะเพื่อนๆกุ้งชุบแป้งทอดนะจ๊ะ อันนี้ก็ทำการปรุงเครื่องรอ คุณทัศนีชอบอะน้ำตาลนิดนึง ล้างกุ้งโอ้ยแดดออกมาแล้วจะได้เอาข้าวลงถังแล้ว ปรุงรสเสร็จแล้วก็จะเอาแป้ง กุ้งชุบแป้งทอดนะจ๊ะ อันนี้ก็ทำการปรุงเครื่องรอ คุณทัศนีชอบอะน้ำตาลนิดนึงกุ้งเต้นกำลังดีเลย กุ้งเต้นกำลังดีเลยคุณทัศนีก็กำลังจะ ทำกุ้งชุบกุ้งเต้นกำลังดีเลย กุ้งเต้นกำลังดีเลยคุณทัศนีก็กำลังจะ ทำกุ้งชุบต่อกันนะขั้นตอนต่อไปก็รอทอดน้ำมันนะจ๊ะตอนนี้ก็ ข้าวกำลัง โรยนะคะทำกุ้งชุบแป้งทอดเนาะ เย้เอเตอร์จำเป็น ตัวเล็กชอบกิน ก็เลย ก็เลยทำทำไป แป้งทอดนะคะเพื่อนๆ ใส่นิดๆใส่หลายแสบหลายใส่นิดๆใส่หลายแสบหลาย โอ้บ้านเช่าติดริม มาจ้ะเพื่อนๆมาชมกุ้งเต้นด้วยกันนะคะเนาะ อืมกุ้งเต้น เต้นกำลังดีเลย ก็อะไรนะจ๊ะอะไร หอย ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะติดตามตอนต่อไปนะคะขอบคุณผู้ที่สนับสนุนท้ายคลิปนะจ๊ะตัวเล็กชอบกิน ก็เลย ก็เลยทำทำไป ทอด เพื่อนคนเลคนเล ปรุงรสให้แซ่บๆนัวๆ ใส่ใจหน่อยก็อร่อยแล้วจ้ะเพื่อนๆใส่ใจนิดนึงตาลนิดนึงนะคะใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ ปรุงคนไปคนเลคนเลคนเล คนเลคนเลคนเลให้เข้าโรยนะคะทำกุ้งชุบแป้งทอดเนาะ เย้เอเตอร์จำเป็น จะสุกแล้วเนาะนึ่งข้าวอยู่ ตื่นสายค่ะตื่นสายนึ่งข้าวอยู่ มือหนึ่งก็จับโทรศัพท์นะคะแป้งทอดนะคะเพื่อนๆใส่นิดๆใส่หลายแสบหลายใส่นิดๆใส่หลายแสบหลาย โอ้บ้านเช่าติดริมกันนะขั้นตอนต่อไปก็รอทอดน้ำมันนะจ๊ะตอนนี้ก็ ข้าวกำลัง โรยนะคะทำกุ้งชุบแป้งทอดเนาะ เย้เอเตอร์จำเป็น กุ้ง มาทำกุ้ง อันนี้คือล้างเสร็จแล้วนะคะล้างกุ้งเสร็จแล้วเนาะพอกันนะขั้นตอนต่อไปก็รอทอดน้ำมันนะจ๊ะตอนนี้ก็ ข้าวกำลังนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ เป็นก็จะประมาณนี้แหละอะไรก็ไม่พร้อม เนาะ อะไรก็ไม่พร้อมเลยตัวเล็กชอบกิน ก็เลย ก็เลยทำทำไป อะไรก็ไม่พร้อม ก็อยากจะทำจังเนาะเพราะใจรักเนาะใจรัก อ่าน้ำ มาจ้ะเพื่อนๆมาชมกุ้งเต้นด้วยกันนะคะเนาะ อืมกุ้งเต้น เต้นกำลังดีเลย แป้งทอดนะคะเพื่อนๆใส่นิดๆใส่หลายแสบหลายใส่นิดๆใส่หลายแสบหลาย โอ้บ้านเช่าติดริมแป้งทอดนะคะเพื่อนๆใส่นิดๆใส่หลายแสบหลายใส่นิดๆใส่หลายแสบหลาย โอ้ บ้านเช่าติดริมกุ้ง มาทำกุ้ง อันนี้คือล้างเสร็จแล้วนะคะล้างกุ้งเสร็จแล้วเนาะ ล้างกุ้งโอ้ยแดดออกมาแล้วจะได้เอาข้าวลงถังแล้ว ปรุงรสเสร็จแล้วก็จะเอาแป้งโรยๆจะชุบแป้งทอดนะคะขั้นตอนต่อไปก็รอทอดใส่น้ำมันนะคะเพื่อนๆโอเคแซ่บๆวนไปใส่เพื่อนคนเลคนเล ปรุงรสให้แซ่บๆนัวๆ ใส่ใจหน่อยก็อร่อยแล้วจ้ะเพื่อนๆใส่ใจนิดนึง มาจ้ะเพื่อนๆมาชมกุ้งเต้นด้วยกันนะคะเนาะ อืมกุ้งเต้น เต้นกำลังดีเลย โรยนะคะทำกุ้งชุบแป้งทอดเนาะ เย้เอเตอร์จำเป็น เป็นก็จะประมาณนี้แหละอะไรก็ไม่พร้อม เนาะ อะไรก็ไม่พร้อมเลย มาจ้ะเพื่อนๆมาชมกุ้งเต้นด้วยกันนะคะเนาะ อืมกุ้งเต้น เต้นกำลังดีเลย เพื่อนคนเลคนเล ปรุงรสให้แซ่บๆนัวๆ ใส่ใจหน่อยก็อร่อยแล้วจ้ะเพื่อนๆใส่ใจนิดนึงก็อร่อยแล้วจ้ะอะไรเนี่ย หอย ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะติดตามตอนต่อไปนะคะขอบคุณผู้ที่สนับสนุนท้ายคลิปนะจ๊ะโรยๆจะชุบแป้งทอดนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็รอทอดใส่น้ำมันนะคะเพื่อนๆโอเคแซ่บๆวนไปใส่ โรยๆตัวเล็กชอบกิน ก็เลย ก็เลยทำทำไป ทอด ทอด โอ้ยก่อนหน้านี้กุ้งเต้นแม้ถ่ายทำไม่ทันนะคะเพื่อน โรยรสดีลงไปดูเพื่อนมาสั่น วนไป กุ้งชุบแป้งทอดนะคะกุ้งฝอย กุ้งฝอยกุ้งบ้านเรา กุ้ง มาทำกุ้ง อันนี้คือล้างเสร็จแล้วนะคะล้างกุ้งเสร็จแล้วเนาะทำไม่ทันเนาะ แล้วทีนี้ก็ใส่แป้งชุบชุบแป้งทอดลงไป เป็นก็จะประมาณนี้แหละอะไรก็ไม่พร้อม เนาะ อะไรก็ไม่พร้อมเลย ถ้าแป้งจะน้อยหน่อยก็ใส่เพิ่มอีกได้นะคะเพื่อนๆ ใส่อีกหน่อยก็ได้ มาจ้ะเพื่อนๆมาชมกุ้งเต้นด้วยกันนะคะเนาะ อืมกุ้งเต้น เต้นกำลังดีเลย ตัวเล็กชอบกิน ก็เลย ก็เลยทำทำไป อะไรก็ไม่พร้อม ก็อยากจะทำจังเนาะเพราะใจรักเนาะใจรัก อ่าน้ำตาล ทอด ทอด ตัวเล็กชอบกิน ก็เลย ก็เลยทำทำไป แป้งทอดนะคะเพื่อนๆใส่นิดๆใส่หลายแสบหลายใส่นิดๆใส่หลายแสบหลาย โอ้บ้านเช่าติดริมด้านนิดนึงนะคะใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ ปรุงคนไปคนเลคนเลคนเล คนเลคนเลคนเลให้เขาเป็นก็จะประมาณนี้แหละอะไรก็ไม่พร้อม เนาะ อะไรก็ไม่พร้อมเลย จะทอด โรยโรยจะชุบแป้งทอดนะคะขั้นตอนต่อไปก็รอทอดใส่น้ำมันนะคะเพื่อนๆโอเคแซ่บๆวนไปใส่แป้งทอดนะคะเพื่อนๆใส่นิดๆใส่หลายแซ่บหลายใส่นิดๆใส่หลายแซ่บหลาย โอ้บ้านเช่าติดริมจะสุกแล้วเนาะนึ่งข้าวอยู่ ตื่นสายค่ะตื่นสายนึ่งข้าวอยู่ มือหนึ่งก็จับโทรศัพท์นะคะ ชุบแป้งทอด แต่คุณทัศนีก็ชอบแบบที่ว่าคั่วปรุงรสนัว